ฟังความพ่อความแม่พ่อแม่บอกสอน
ฟังความพ่อของแม่แล้วไปสู้
เออให้ไปตามพ่อตามแม่เวียกงานสันสั่งหยังกะ
สู้แล้วว่าจะก็บ่ไปแล้วมันเคยสู้แล้วเนาะ
เจ้าเราก็แล้วเนาะไปหันมานี่พ่อแม่เฒ่าแต่เฒ่าแก่เพิ่นแต่งไปเนาะไปหันไปนี่ก็ตั้งพ่อตั้งแม่ตั้งครอบตั้งครัวต้องฮู้จักนักกี้เนาะบ้านนี้เขามาเป็นเหงาเป็นเคยแล้วก็ต้องฮู้จักหักแพงกันแล้วผัวเมียเนาะแนวใดสิจบสิงามแนวใดมันสิอันนั้นก็ผัวแล้วเป็นผู้เบิ่งเมียเนาะเออเมียตัวเองสิจบสิงามสิเฮ็ดแนวใดบ่มีสายข้อใส่บอกกับผัวและซื้อให้เนาะบ่มีสินไม้ใส่กับเมียผัวและซื้อให้เมียใส่
<laughs> เออ
เออเฮ็ดได้สิให้เมียงาม อืมบ่แม่นว่าเออไปทางไหนกับเมียตัวเองก็สิมือยืดมือยืดอยู่ก็บ่ได้เนาะผมเสื้อขาดท้ายสิ่งติดก็บ่ได้ต้องใส่ตามฮีตตามคองเบิ่งนั่นแหละเออไปตามมา
กระเต้ากระเต้า
อันนั้นแหละคือเราเคยเนาะทางใดเพิ่นให้ทองจองใดเพิ่นให้เที่ยวเพิ่นให้ไปจังไปทางเที่ยวว่าเออนอกเปิงนอกหยังเพิ่นบ่ให้เที่ยวเพิ่นบ่ให้ไปก็บ่ไปเป็นเหงาเป็นเคยเนาะให้รู้จักนับปีกันนั่นแหละคันว่าเอากันแล้วเนาะผิดของต้องเถียงกันผิดกันอยู่ไห้ก็ถิ่มอยู่ไห้ผิดกันอยู่หน้าก็ถิ่มอยู่หน้าบ่ให้เอาความนี้มาเว้าต่อพ่อต่อแม่ต่อโคตรต่อวงมันสิมีค่ายเด้
ป้ายตัวนี้มันอยู่หม้องใดป้ายตัว
มาเว้าต่อพ่อ
<laughs>
นี้
ต่อแม่เนาะ
หนองผือบ่
อ่าคันว่าสั่งสอนมัน
หึ
ต้องแม่นว่า
อืม
หึ
เลือดย่อยข้างดังย่อยแก้มแล้วปากแดงมันจะมีแห้งเว้าเฒ่าแก่มาแม่นว่าบ่ให้เอามาสอนเนาะ
หนองผือนี่เนาะ เด้นี่ ร้อยเอ็ด ยโส อันนี้อำนาจเจริญ
สำใดสำหนึ่งก็ให้ป้าให้ทิ้งบ่ให้เว้าความเก่าเราความหลังขึ้นมา
อยู่ในหนองผือนี่เนาะ
อืม
บ่ให้เว้าเรื่องชู้เรื่องสาวเมียก็คือกันบ่ให้เว้าเรื่องเมาเรื่องแพ้วบ่ให้เว้าเรื่องอดีตผ่านมาถือว่ามันบ่จบบ่งามเนาะแนวใดมันบ่จบบ่ดีใหญ่สำนี้มันก็ฮู้จักแล้วเข้าใจแล้วเนาะอืมก็บ่หาเว้าหลายแนวใดอยากได้อยากหั่งอยากมีอยากร่ำอยากรวยก็เฮ็ดเอาสร้างเอาเฮ็ดให้มันถูกตามฮีตเฮ็ดมันถูกตามคองตามประเพณี
น้องคือทางลำนาจ
ยามันสูบนี่
พ่อแม่สั่งสอนบอกไว้เนาะให้เฮ็ดตามนั้นเงินคำ
ลืมห่อยา
เจ้าก็
กำแก้วคือกันหามาได้ก็เอาให้เมียและเป็นผู้เก็บกำเป็นผู้หักสมรักษา
มันพาแล้วลืมเลยเฮานะ
ยามอยากไปหันมานี่ก็ขอนำลูกนำเมียเนาะเงินคำกำแก้วบ่แม่นได้ว่าสิขอไป
ข่าวมานี่ ข่าวแห้งแท้
มัน
ลิ้นไพ่
หมู่เขาแล้วเลย
ขอไปแทง เออเนี่ยน่ะบ่ได้ขอไปซื้อบ้าสูบน่ะมันบ่ได้เด้เนี่ยน่ะเด้อผิดฮีตผิดคองบัดนี้เป็นเมีย
ประมาณโทรนำมาเบิ่งโมงเก้าโมงครึ่งอยู่แม่นความเขาอยู่
เมียก็ต้องให้รู้จักเรือนสามน้ำสี่เนี่ยไหนเรือนสามน้ำสี่
มายังบ่เห็นบ่นวลมาแล้ว ไปทางไหนวะ
เนาะหนึ่งเรือนนอน
เฮาว่าบ่ทันฮอดมาเบิ่งโมงว่าจะพอเขาโทรนำดอกว่าเก้าโมงครึ่งไปเด้นี่
สองเรือนครัว อ่าสามอันเรือนหยังเรือนเรือนผมเนาะอ่าสามเรือนนี่ต้องมันสะสางล้างสวย
แต่เก่ามายังเห็นโทรมาก่อนโลดเลย
ก็ไปบอกว่าเก้าโมงสิบโมงพู้นแหล้วนะ
ผมคือกันบ่แม่นว่าสิเป็นโบราณเว้าผมบ่หวี
เออนี่
น้ำบ่อาบเนี่ยน่ะก็บ่ได้เนาะปล่อยเขาบ่นอนมีแต่กินขี้กินเยี่ยวอยู่นั่นนั่นนี่มันก็เบิดอารมณ์ผัวกันเนาะ
<laughs> นี่นี่เจ้าเขาบอกตื้มอีก
โอ้ยแนวนั้นก็บอกเขาเฮ็ดหยังอันนี้แนวนั้นก็บอกอันนี้
ต้อง เวลามาหันมานี้บัดนี้ ผัวมาแต่เรียกแต่งานย่อพาเข้าพาปลาเอาฮีตคองต้องบอกลางเทื่อบ่เข้าใจเนาะแต่ว่าเจ้าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดมันขึ้นกับเจ้าแม่มีต่างหาก
เรียกว่า บ่บอกนี่ก็สิบ่ได้หัวเว้ย เออ
เนาะให้ฮู้จักแนวนั้นเด้
เออ
บ่แม่นว่าเออสิอยู่แล้วอยู่กินแล้วกินบ่แม่นเออผัวมาแต่เวียกแต่งานบ่พาข้าวพาปลาอาหารการกิน
เออ
หามาสู่ลูกสู่ผัวเออแต่งอยู่พากินกะคือเพิ่นเว้าแหล้วผู้เฒ่าแก่โบราณให้ผัวกินก่อนเมียกินนำหลังบ่แม่นว่ายามใดก็สิโดดกินก่อนมันบ่ได้เนาะให้ฟังความเฒ่าฟังความแก่
เอาญาติผัวกินก่อน
คันเจ้าเฮ็ดได้แล้วแม่นดีหมดแหละตีนผมลำเพียงตีนสิ้นลำเพียงคือ
เมียกินน่ะ
เออ
เพิ่นเว้านั่นแหละไปไสก็ตำไปคือกันแหละเมื่อเฮือนปู่เฮือนย่าก็ต้องเบิ่งเนาะเนี่ยได้อู้อ้างบ่นั่นนี่เขานั่นนี่ก็ต้องเบิ่งเออต้องเบิ่งฮีตเบิ่งคองเบิ่งนั่นนี่
เว้าจนน้ำตาเหี่ยไปบ่
ตำให้ว่าลุงสูงให้ว่าป้าผัวคือกันเมียคือกัน
หมอ หมอนวดมาตื่มไป
จริงว่าแบบนั้นบ่ได้จริงว่า
ผู้ใดบ่ฮู้จักเจ้าต้องถามเมียว่าผู้ใดเป็น
จริงให้เขาไปเว้าเนี่ยฮะ
เออ
พ่อเฒ่าผู้ใดเป็นป้าผู้ใดเป็นลุงผู้ใดเป็นน้าบ่าวน้าแพ้วต้องเบิ่งนั่นแหละเป็นเหล่าเป็นเคยเป็นไผคือกัน
คอยเขาไปเว้าเนี่ยพอฟ้อง จริงว่าเลยคอยเขาเว้าด้วย
ต้องให้รู้จักต่ำสูงลุงป้าได้บ่แม่นว่าสิอยากเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดทำแนวใดก็ทำมีครอบมีครัวนี่นั่นซำนึงเนาะเจ้าหน้าพยานออกมาพยานหมอเอิ้นว่าผู้ที่สามมา
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละสัญญาณ
เออ
ประกอบส่วนหรือว่ามาอยู่นำนี่เจ้าก็ต้องมาเบิ่งแยงแข็งพอแล้ว
เออ เออมาไป เออ มาพยานเด้อนะ
เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องเข้มแข็งให้จังหน่อยนะแนวใดสิกุ้มครอบกุ้มครัวแนวใดสิพออยู่พอกินยุคนี้สมัยนี้มันก็เว้าเรื่องเงินเนาะเออคันว่าเงินหนาเออพี่น้องก็หลวงหลายภายมากได้คันว่าเงินบางพี่น้องมันก็ขาดไปขาดไปกับความเว้าความจาเฮ็ดจังไดมันสิถูกต้องในครอบครัวเรือนชานมีหยังคอยเว้าคอยจาปรึกษาหารือกันเออบ่แม่นว่าสิใช้แต่อารมณ์ใดเมียคือกันอืมต้องฟังผัวเว้าบ่แม่นว่าไปนั้นหนึ่งก็สิติดต้อยหอยตามเออนั่นนี่ห่วงผัวเนี่ยแล้วก็บ่ได้เนาะเมียบ่ให้ห่วงผัวผัวก็บ่ให้ห่วงเมีย
รับสองหมื่นปลายสามหมื่น
ไปในทางที่มันถูกต้องตามฮีตของประเพณี
ห้าหมื่นยังมี ห้าหมื่นก็ยังมีอยู่
บ่เป็นหยังคันไปตามที่บ่ถูกต้องมันก็ต้อง
ใส่บ่ได้ดอกคำบ่ระดับอาชีพ
เว้าในหมู่ต่างหากเนาะ เว้าซำนี้พวกเจ้าก็สิเข้าใจละเอียดเนาะเขามาเป็นผัวเมียก็ต้องรู้จักอืมคือข่อยเว้ากันเจ้ารู้จักฮีตรู้จักคองคันเว้าแล้วเอาเข้าสู่หลักนี่นะ
มันจะดีกว่ากันทนกว่ากัน
เอาเข้าสู่หลักนี่ตะกี้ก็ไปลัวๆลวงๆแล้วคืองัวคือควายแล้วเอาเข้าสู่หลักนี่แล้วก็ต้องรู้จักสนขอบคุณเท่าเด้ต้องอยู่ตามมันนั่นแหละตามเชือกตามคอผูกไว้เว้าตามศัพท์ตามสาวา
ความทนมันก็ดีกว่ากันทนกว่ากัน